สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องlongdooก็มีสาระดีๆมา เล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาฟังประโยชน์ของผักชีนะครับ ซึ่งผักชีนั้นก็เป็นผักที่ ใช้ในชีวิตประจำวันเรามากนะครับ บางคนอาจจะเคยทานนะครับ หรืออาจจะเอาแค่มาประดับในอาหารแค่นั้นนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่า ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มา ลองฟังดูกันสัก 4-5 ข้อนะครับ อันดับแรกก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ก็คือท่านที่ อยู่ในระหว่างการลดน้ำหนักแล้วก็ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ ขอให้ทานผักชีบ่อยๆนะครับ ก็จะช่วยในการ ลดระดับน้ำตาล ได้ดีทีเดียวนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ ช่วยป้องกันพวกหวัด ไอจามต่างๆนะครับ เพราะว่าในผักชีนี่จะมีสารบางตัวนะครับ สามารถที่จะป้องกันหวัดได้นะครับ ข้อถัดไปก็คือแก้อาการกระหายน้ำต่างๆนะครับ ในช่วงเวลาที่เรากระหายน้ำนะครับ อยากทานน้ำ ในผักชีนี่ก็ จะมีสาร แก้กระหายน้ำได้นะครับ เพียง เคี้ยวใบผักชีนะครับ 2-3 ใบนี่ก็จะช่วยได้ดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้อถัดไปนะครับ ช่วยในการ ต่อต้านพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับ ในระบบลำไส้หรือในระบบภายในของเรานะครับ ใครที่มี อาการ เจ็บแสบใน กระเพาะหรือ พวกลำไส้ต่างๆนะครับ ทานผักชีนี่ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อถัดไปนะครับก็คือช่วย ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเราผิวพรรณสดใสนะครับ ไม่แก่ง่ายนะครับ เมื่อทานผักชีนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ เป็น แก้อาการวิงเวียนศีรษะนะครับ ใครที่มีอาการ วิงเวียนศีรษะบ่อยๆนะครับ ในผักชีนี่ก็จะมีกลิ่นหอมนะครับ ซึ่งในกลิ่นหอมระเหยของผักชีนี่ก็ช่วยได้ดีทีเดียวนะครับ ใครที่ เป็นลมนะครับ วิงเวียนศีรษะอยู่นะครับ ซึ่งไม่มียาดมในขณะนั้นนะครับ แต่มีใบผักชีอยู่ก็ให้ นำผักชีขยี้นะครับเบาๆแล้วก็มาสูดดมนะครับ ก็จะช่วยอาการวิงเวียนศีรษะได้ดีทีเดียวนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ผักชีไม่ใช่แค่เอาไว้ประดับอาหารนะครับ ประโยชน์ของมันมีมากมายนะครับ ในวันนี้ก็ขอให้ลองทานผักชีกันดูนะครับ อย่าไว้แค่ประดับอาหารนะครับ สำหรับคลิปประโยชน์ดีๆของผักชีก็คงจะ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวสาระอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ช่องเราไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ